ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง5 3เอย่าลืมกดติดตามช่องโมคุมะและก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับฮฮหลังจากที่จอร์ดี้ได้ส่งจอร์ดี้13โปรแม็กไปมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับน้องๆในโลกที่หนึ่งก็หวังว่าดวงของจอร์ดี้ตอน์นี่นะจะดีขึ้นมาบ้างสักเล็กน้อยก็ยังดีไม่เกินีะผายเลยกูจะร้องไห้เลยเนี่ยแล้วก็ถึงเวลาแล้วฮะที่จอร์ดี้จะต้องปลุกพลังผลดุสานในตำนานอีกหนึ่ ใช่แล้วมันคือผลอะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์วันนี้ขอสัก5,000ไลค์แล้วกันเนาะซื้อเสื้อโมคุมาด้วยนะครับสเสื้อชุดใหม่กำลังจะออกแล้วบอกเลยว่าหล่อเท่มากๆเตรียมโลบักของคุณไว้ให้พร้อมละมแล้วเจอกันไป let's go <S มาเกณฑ์เดียวหุ่นแบกยั่ลุกมือหลงมือมือสีสีแก่พวกผมเอลิเกสุดลุกดาวยเด็ดดัดดันสีดาวเงินจีโน่จีโน่กวางเงาหรือขี้เนนโอ้ยโุ่งน้อยที่เชียนกิเลสกุล

เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติมโลบักทั้งระบบ V.I.P และ ID Pass เรทโคตรสูงและยังบริการกด Gift ไอเทมแบบต่างๆแถมยังบริการรับฟาร์มแบบอีกด้วยและอื่นๆอีกมากมายครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น เช้านี่ที่สดใสแม่ได้ทําบุญแล้วเอ้นั่นตัวอะไรอะ่ะกิ้งกือทอดหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันง่าปากอย่างนั้นวนะน่ะโอ้โหชมพูมาเลยนะมึงเนี่ยให้ทาสีให้มึงเนี่ยช่างแม่งละกันไปโลกหนึ่งดีกว่าฮหาไปสุมพจพิสานให้น้องๆกันดีกว่าทําบุญกันหน่อยละกันก่อนที่จะไปทําผลตื่นนะนะเออจะได้แบบมีบรารมีไงมีดวงกับเขาบ้าง มาถึงกูเจอมังกรก่อนเพื่อนเลยโอ้โหนี่จะฟาร์มเว้ยไอ้นี่น้องมาถึงน้องมีผลมังกรเลยครับเฮ้ยมึงจะเก่งเกินไปแล้วนะเดี๋ยวกูจะม้วนมวให้ดูอทำไมกูฆ่ามันไม่ได้วะอ้อนี่มึงไม่ลน้อยขนาดน,นั้นเลยเลยวะเนี่ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยไอแ้แอนนี่โปหรือเลปล่าครับเนี่ยเฮ้ยโอ้ลอยกาากาศเด่ยรกระโปเฮ้ยลืมไปว่ามาสุมผลพิศาจไม่ได้มาไล่ฆ่าเด็กเออมาตอนนี้กูเป็นผลเอกอยู่ด้วยนะเนี่ยผลเอกจอร์ดี้ไงล่ะมาสุมผลกันหน่อยสิเฮ ยังเราน้องสิ้นเลือดชือจ๋าพี่ขอมุ่งม่วงหน่อยได้ไหมเ้ยโอ้ย,อยมาแล้ว,มา,ลวมาม่วงหนึ่งลูกโอ้ยผดสายฟ้าให้น้องน้องสนใจปะเนี่ยโอ้ยเอา้เอาแมวอะช่างแมงแล้วกันสุ่มต่อสุ่มไปสุ่มมาอา้าวได้ม่วงอีกแล้วเฮ้ยมึงออกบ่อยเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วกูจะใช้ดวงหมดหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเอาน้องเนี่ยบนอะไรไม่รู้เอาไปเลยผลหัวใจพี่ให้มอกหัวใจน้องนะมาต่อเลยแล้วกันนะนะโอ้โหขาวจวาละ อีกสักทีแล้วกันนะน้องนะโ oh, อ้ยนี่แม่งอิ่มเลยแม่งได้ทุกผลเลยเนะี่ยแม่งเอาไปเลยไปโอเคพี่ไปก่อนแล้วนะเออ แล้ววันนี้จอนที่จะมาทําผลตื่นที่ไม่ได้ทํามานานนั่นก็คือผลพิษนั่นเองโอ้โห,หนกนด็ดูดิราคามันจะเท่าไหร่กันเทียววะเอออยู่ไหนวะแนวผลเกมนี้ละมันกเ็เยอะชิบหายเลยไหนวะเออนี่ไงเวนหนอมงไงอตอนนี้เพิ่งเข้าโรงได้ไม่ใช่เพิ่งออกจากโรงด้ยมันจะเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าเดี๋ยวจอนี่เวราคา975โลบักเลยนะมาจัดไปเลยรักกันอยากรู้ว่ามันเทขกันไหนกันเทียวผลเนี่ยเออมันจะเหมือนในบอกฟู้ดหรือเปล่าไหนมาลองเทสสกิลดิสกิลเซ็ ยิงฮะโอ้โหยพ้นน้ำลายออกไปโควิดโอไมคอนเมื่อกี้ชัดเลย <c oughs> หัวตายเลยนะ <c oughs> โคตรแรงเลย <c oughs> พ่นโควิดเข้าไปตายหงเลยจอรดีมึงนี่โหดไายจริงเลยถ้าเอ็กเลยแล้วกันนะ ถ้าชื่อไฮด้ามันคืออะไรวะมังกรน,นะเปล่าว้าชัดเลยโอ้ยมาเป็นตัวเป็นตเนเจ้าเชื่อในเรื่องพญานาคหรือเลปล่าวะเออน้องๆเชื่อหรือเลปล่านะ่าชัดเลยโอ้ไฮด้าไม่น่าใช่แล้วกวานาคีต่อไปจอร์ดี้จะกลายพันธ์เลยฮะกลายเป็นตีสาต์ครับผมโอ้ยนี่หรือนี่ร่างที่แท้จริงของจอร์ดี้โอ้หน้าตาอุบาทแท้ไม่น่าคบหาสเลยแล้วนี่อะไรนึกมาแช่บ่อออนเซ็นหรือไงนะ่ะไอโรเลเวลเนี่ยหรือกูตบตายเลยเฮ้ยมันมีเวลาจำกัดด้วยนะเลสสกิล ก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมเนี่ยไ้โคตรเท่ไฮด้าก็จะเป็นสีแดงนาคีสีแดงกูเลยยังชอบในสก,กิลแซดเดอ้พ่นโควิดเข้าไปทีนึงฮะคนหนีตึมเลยหลังจากที่เทสสก,กิลมาแล้วก็กลับมาที่โลก2ใช่แล้วสก,กิลมันก็โหดพอตัวนะเดี๋ยวเราจะไปทําผลตื่นกันดีกว่ากูจะต้องไปสู้กับไอ้บุรุษใจเกเรกูตัวกูเองในโลกอนาคตใช่ไหมเนี่ยที่แบบกล้ามใหญ่ใอันนี้นวัยรุ่นตาเด็กสมบูรณ์นะือเปล่าเนะี่ยโฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนั้นวะนย แต่แน่นอนว่าเราจะเอาผลนี้ไปจีเจ้าทะเลด้วยซึ่งเขาบอกว่าเออเราต้องใช้ขาดำน้ำเพราะมันจะอยู่กากาศได้นานยังไงล่ะโอเคเออมาไหนขอลองนี้ไม่เคยใช้ด้วยเนี่ยกูเคยใช้แค่รอบเดียวเนีมาดูดี่มันจะเท่ไหนกันเชียวว้าวเฮ้ย hey, เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเตะเสยคางได้ระหว่างที่เทส,สกิลก็มีน้องๆ FC เข้ามาทักทายจอดีโอ้ยคนบันดังกันงี้แหละราชาเกลือเอ้ยราชาบ้านรวยกันเงี้ยเออนี่ขนาดดูดิซานตายังรู้จักกูโอ้โหอะไรกันนี้ดูโอ้ยใช่ผลิม้ด้วยไหนๆก็เข้าโอกาสและขอผลพิษเลยละกันนะ <c oughs> พวกนายมีบ้างหรือเปล่ปาอ่ะ <c oughs> พอดีเราไม่อยากจะใช้ของตัวเองเลยเอยเอเผืเอ่อ <c oughs> พวกมึงมีไงดูดิมึงสุ่มกันเกอนถนนมาแล้วเนี่ยเออแม่เห้ยแล้วรถขยะมาตอนไหนวะเนี่ย สรุปพวกเขาก็ไม่มีฮะลำบากของกูเองเหมือนเดิมแหละและประเด็นคือเอ่อไอที่เอาเวิกิ้งนิ่งผลปีศาจอยู่ไหนทำผลตื่นกูลืมไปหมดละไม่ได้มานานเลยนี่ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมีออร่าเท่ๆขนาดนั้นด้วยอ่ะเฮ้ยอันนี้แก๊งด้วยหรือเปล่าเนี่ยใส่เสื้อขาวเฮ้ยขอลองหน่อยแล้วกันนะสักตั้งหนึ่งนี่ไงเจอโอไมคขอนกูไปโอ้เฮ้ยมันโหดเหมือนกันนะเนี่ยยเฮ้ยของจริงอยู่เนี่ยทำไมมันเดินเร็วจังเลย ให้มันต่อยกูโคตรแรงเลยอันนี้ใช้สูตรหมัดหนักก็เปล่าเนี่ยใน GTA อ่ะว่าม่น่าใช่เลยกูเลียงล่าเป็นมังกรแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้ยโดนยำโดนยำเป็นคี้นี่เจอไฮด้านาคีกูหน่อยม,ม,มันน่าอวไละ <c oughs> จะจะดีเพียจะดี่รู้สึกมัน้ <c oughs> ทำส่งโฟคิงแต่เต้นโฟอีฟฮะไปดีกว่านะจอนดีนะเอ้เห็นน่าจะก่อนนี้หรือเปล่าเนี่ยกินแรนเนี่ยน่าจะใช่เลยมันจะมีศาลาก,กันตรงชัดเลยนี่แหละที่นี่แล้วโอเคครับพี่มาได้เวลาทําผลเอาไว้กินนิ่งกันแล้วลีลามานานแล้วเนี่ยพี่ครับขอทําผลตื่นหน่อยครับพี่มึงไปเอาผลปีศาจตื่นมาก่อนไอควายโอเคครับพี่ขอโทษที่ลืมเออนึกว่าจะให้ข้าวฟรีอะไรเงี้ยเออไม่เงยต้องเอาผลมาอีกดีนะที่เก็บผลไว้เนี่ยเนี่ยผลพิษโอ้โหนี่กระโหลกหมาหลื โอเคครับพี่นี่เลยครับเออดีแล้วมีตัว๋วไปได้เลยไปสู้กับมึงก่อนไปได้ครับพี่แล้วเราก็ถูกว์ปามากลางทะเลโอ้ยโดดเดียวเดียวได้บนท้องเลแล้วเราก็ต้องเจอกับตัวกูเองโอ้หมาถึงมันไม่พูดรลางตำเปงอะไรเลยโอ้ยกล้ามใหญ่เหมือนเดิมเลยน้านายเนี่ยตัวชันิีคนอย่างนั้นเหรอมาเลยนี่เจอหน่อยแล้วกันโดราคีสังเกตไปหลบหลบแบบดิจิตาล ทำทรงเท่เดินแอคเจอร์กูหน่อยละกันนี่ไงลาาหัวคมๆมารู้จักอ่ะเปล่าอโอ้โหโคตรโหดและเลือดแม่งมีตั้งล้านหนึ่งกูดูเลือดกูมีอยู่สี่หมื่นห่างกันสิบเท่ามันคิดว่ามันเท่ขนาดนั้นเลยเลยอะตัวชนิดคนน่ะนี่เลยเอานกกูไปกินนกยากอะเมื่อกี้ไม่โดนอะไรเลยเฮ้ยทต่ว่ามันเก่งจังเลยอะเออแต่มันก็ไม่เท่ากับไอ้ผลสัตว์สะเทือนที่กูมาทาวันนั้นหรอกแม่งไโคตรยากเลยเออรีแล้วรีอีกเสียโลภสิบล้าน ผ่านไป10นาทีฮะตอนนี้ผมจัดการมันครึ่งหลอดแล้วเฮ้ยนี่กูยังไม่เสียหัวใจสักอันเลยเนี่ยเฮ้ยกูก็มาทรงดีเหมือนกันนี่ว่าไอ้กูใกล้ตายแล้วเนี่ยเลือเลือเมือนเจลแล้วดูว่าโดนลักหัวคมคมอ้าวเอ้เว่เอาตานตานเลยกูตายแล้ว แต่แน่นอนว่าเราไม่เสียโลบัคฟรีอยู่แล้วโอยเก่งซะขนาดนี้แต่เลือดกูเหลือ6,000แล้วฮนะกับเลือดมันเหลือ,อกระติ้วเดียวโอเคมาดูกันว่าใครจะโหดกว่ากันตัวชายคนน่้มันจะเก่งขนาดน,นั้นเทียวเลยไอ้แมลงสาบทอดโง่นคิดว่าทําทรงมีบ่อขี้ด้วยเมื่อกี้เรียบร้อยตายโง่เลยเฮ้กว่าจะชนะแม่งรอไป20นาทีนะทุกคนเออเกือบครึ่งชั่โมงกูกตีอยู่ ให้รอมันเซฟก่อนละกันพอเสร็จพิธีก็ต้องมาคุยกับชายคนนี้เหมือนเดิมฮะมันจะให้เราซื้อสกิลด้วยมัน,นีกูตีทั้งนานมึงไม่ให้กูฟรีบ้างเลยหรือไงว่าให้ชายกูถามจริง เฮ้ยเปลตจริงบ่าวนี้โอ้โหดูสกิลโอ้ยดีนะใช้ไม่ค่อยเยอะท่าแรก25่้าท่าเซตสิท่า x 15้าท่า b 50้าท่า v 30และท่า e อีอีร1 0ยมานีโอ้ยสกิลเยอะกว่าเดิมเลยนะเนี่ยและแล้วจอดี่ก็เอาเวกินิ่งเรียบร้อยเลยฮะมาดูสกิลกันฮะนี่เลยโอ้โหโควิดระดับอัติเมตนะปล่อยอันเดียวไม่พอูให้เป็นแพงเลยและก็นาคีครับโอ้ยมาเป็นชุดเลยแม่งมากันเป็นครอบครัวส่วนสกิล C ก็นี่ฮะอันนี้ตัวพ่อมันเลยส่วนสกิลบีก็น,นี่เลยฮะทำทรงบอ่อขี้และแน่นอน,นะฮะท่าอีเรียกเพื่อนจากยุคทีเชียนมาได้ะฮะอันนี้งูบองหลาครับผมโอ้แล้มันจะโอ้ปลอดปล่อยมันปล่อย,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 อยพิษได้โคตรที่ฮะอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย ปาสลิดไม่ใช่บาิลิดฮนะและผมก็กาลายร่างเป็นมังกรได้เหมือนเดิมแล้วก็สกิลก็จะโหดกว่าเดิมเยอะม,มากเดี๋ยวเราจะเอาผลนี้ไปตีเจ้าทะเลกันดีกว่ามันจะตีได้ป่าวว่าประเด็นนะใช่มันจะตีได้ป่า,ปาววะเออลองดูแลกันไป และก็เหมือนเดิมฮะใครที่อยู่ในดิสของมุคุมะก็จะมีสิทธิ์ตีเจ้าทะเลกับจอร์ดี้อยู่แล้ววันนี้ผมคัดเลือกมาฮะอันนี้มาจากอบตหนองแหย่ตึงนะครับเออไปสักห้าตัวแล้วันสลับแกงเนี้ตีฟรีนะจ๊ะน้องจ๋าบอกเลยเออทำบุญมาแล้วอันนี้กูก็ทำบุญต่อนะ้เนี่ยหวังว่าเราจะได้นะโอเครอหำมอะไรล่ะฮะเสกอล้วลลกันกูจะเอาผลพิษนี่แหละไปตีมาดูที่กูจะตีได้หรือเปล่าลุยเลสโก ไลบักแดงๆผีสิงเนี่ยโอ้โหผีกระสือไม่ตามหลอกล้อนกูตลอดเลยเอแล้วต้องพาเรือเป็นของตัวเองด้วยนะไม่งั้นตีไม่ได้แน่นอนและตอนนี้กูดูดิเช่นนี้มันแกงกือทอดหรือเปล่าเนี่ยทำไมมังกรมันเยอะจังวะเฮ้ย hey! มาถึงแล้วก็จัดเลยละการหนนะ้านี่เลยยิงโอไมค์ขอนนี่นาคีไปไม่ถึงด้วยอาชีพหมายแล้วไงคือกูต้องขี่ก้าไปใกล้กว่านี้เหรอแล้วมันมีคนใช้ผลสะเทือนด้วยเรือก,กูไม่พังก่อนหรือว่ากูถามจริงแม่งก็ขี่ออกดีกว่า สุดท้ายท้ายสุดกูเอามาทำใหม่ก้อนมันตีไม่ได้เรียบร้อยไปและเรือก,กูโอแล้วกูจะอยู่กลางทะเลยังไงดีนะมีท่าเซตของไอ้นี่อยู่ขาดำเฮ้ยกูจะอยู่อย่างนี้ต่อไปจนกว่ายเจ้าทะเลนั้นจะตายไอ้ชิบาา กูยืนค้างค่านี้นานมากครับทุกคนมีใครมารับกูบ้างไหมเนี่ยใครมีเรือแถวนี้บ้างมารับกูหน่อยเฮ้ยด้านหน้านัาน้นมันเรือใช่ไหมนะชัดเลยน่าจะมารับกูโอ้โหแล้วเรือก็จะแตกแล้วด้วยน้องชายน้องชายมารับพี่เหรอจ้ะเฮ้ยขอบคุณมากโอ้โหเกือบตายแล้วกูยืนแอคท่าเนี่ยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหมดแล้ว แล,แล้วเจ้าทะเลก,ก็ตายโหงแล้วฮะโอเคไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้กล่องอะไรเออเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยสนแล้วฮะว่าจะกล่องอะไรส่วนว่ากูจะได้เขียวหรือเปล่าดีกว่าเออกล่องเคียวหนึ่งโอเคเปิดมาเลยน้องชายอ้าวเฮ้ยเกือ ไม่ไหวไม่ไหวถ้าจะให้กูใช้ผลพิษต่อไปแล้วกูตายแน่นอนขอเปลี่ยนเลยละกันนะโอเคต่อไปก็เป็นไฮไลท์ยาวๆในการตีเจ้าทะเลเอออีกอีกสี่ตัวทอ,อ่จริงเราจะตีสิบตัวนะงั้นก็ยาวๆไปเลยละกันคลิปเนี้ยและระหว่างที่ตีเจ้าทะเลยอยู่ดีๆฮะบอกแล้วว่าใครคอมไม่แรงอย่ามาหาตีกับจอร์ดี้นะครับมึงดูด้วยแต่ละคนใช้อะไรกันแล้วดูฮะโดนหยุดเวลาครับทุกคนโอ้ยนี่มันรีควยมโอ้ยโอ้ยสวารูดโดดูเวอร์ชัดเลย ปิงแดกฮะจบแล้วชีวิตเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเอ้าโดนหยุดวยเวลาเฉยเลยขอดูปิงหน่อยเฮ้ยโอ้ยปิงสองพันเป็นหมื่นเนอไม่น่าไหวแบบนี้ไม่น่าไหวเออนี่น่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้สำรวจเจ้าทะเลแบบใกล้ๆทุกคนโดนหยุดเวลาหมดเลยเฮ้ยเกิดบ้าอะไรขึ้นวันเนี้ย แต่สุดท้ายยังไงมันก็กลับมาเป็นปกติเฉยเลยฮะแบบงงๆไม่เป็นไรงง้นก็เปิดปิงยาวไปเลยละกันนะมากล่องที่สองฮะเห็นมาจตา่ไกลอันเล็กๆอย่างนี้ก็ใช่เลยอ่าแล้วประกันความเกลืออย่ารอช้าฮ้ากล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหยาวไปแม่คนที่อยู่ในดิสมาคุมานี่เขาโชคดีจริงๆเลยจอรที่มาเสกให้ฟรีเลยเนี่ยดูกูยืนดูเฉยๆ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าดิสมาคุมานะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับลิงก์ที่ยังใช้ได้อยู่นะเออมันจะใช้ได้ประมาณสัก7วันนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้เด้ There. เข้ามาได้นะแล้วก็เหมือนเดิมมึงเทียนหนึ่งอีกแล้วเนี่ยอะไรวันเนี้ยเราอาผลพิษมาทําไมกูเพิ่งทำเอาไวกิน n ิ่งไปเอามาทําเบื่อโอ้ยเกลืออ่ะตัวต่อไปเลยละกันไม่พูดว่าทาเพลงอยู่ละ เข็มจัดเลยวันเนี้ยเอ้ยกูทําบุญมาจริงหรือเปล่าวะเน,นี้ยเออกูสาวบบไปจงไปแจกของนะจีเอ็มมึงไม่คิดจะให้เคียยวกูเลยเหรอเออแอดมาให้ก็ได้นนแบบเงี้ยแบบตื่นเช้าขึ้นมาแล้วแบบเข้าไอดีแล้วแบบมีเลยอ๋อดูดิแดงหนึ่งอีกแล้วอะ่ะเฮ้ยบ้าเกินไปละโอ้โหกูจะบ้าตายผูกคอตายรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยกูเนี่ย โอเคนี่ตัวที่เท่าแล้วตัวที่5แล้วหรือเปล่า <c oughs> โหดเร็วเลยพวกมึงตีกันเร็วมากเลย <c oughs> ในนิดของเราจะแบ่งเป็น2รอบนะทุกคนนะอ,อ,อรอบละ5คนนะ <c oughs> ไม่ใช่ดิ5คนต่อ1รอบไอ้กูพูดอะไรเนี่ยชิบหาย โอเคยินดีต้อนรับสู่เซตใหม่อีกแล้วฮะอันนี้เป็นแก๊งแมวเหมียวโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าแม่เราจะเซกจนกว่าเราจะได้เคียวนั่นแหละฮะดิสเราอะ่ะกูบอกเลยนะเออเข้ากันมาได้ <c oughs> <c oughs> เออภาวนาให้กูได้เคียวเร็วๆเถอะนะครับเออหลายคนเนี่ยได้เคียวมาจากจากการตีเจา้าทะเลกูมาหลายคนแล้วแต่ตัวกูเองยังไม่ได้เลย แมาตัวแรกของเซตนี้ตายโหงไปซะโอเคเรียบร้อยเฮ้ยวันนี้มึงจะหนึ่งทั้งหมดไม่ได้นะเฮ้ยโอ้โหกูสาทําบุญชุดใหญ่มึงให้หนึ่งกูทั้งหมดเนี่ยโอ้กูท่อเลยนะเออกูท่อเลยทุกคนเป็นกำลังใจจอร์ดี้ด้วยคอมเมนต์เลยนะโอ้โหหนึ่งอีกแล้วครับแทนเอกูเห็นคนได้จากกล่องเทน็หนึ่งนี่เจ๊จริง,รงๆนะเคียวเนี่ยเออมึงดวงดีมาจากไหนกันวะกูถามจริงดูกูแค่แต่สองมันีต่อแบบยาวๆครับ ไม่มีสปอนเซอร์ไดๆทั้งนั้นกูบอกเลยเงินกูล,วล,วล้วนๆโอ้โหเฮ้ยมึงบ้าเกินไปแล้วนะเพียนหนึ่งก็อือยนี่ทำไมมันยิ่งจำบุญแล้วมันยิ่งเกลือวะกูถามจริงไงเกมเนี่ยพอกันที ระหว่างขี่เรือเล่นอยู่ดีๆฮะมีน้องจะให้ของครับเขาบอกว่าเป็นของลิมิเต็ดที่ได้จากดันเจียนฮะอุยม,มันจะคืออะไรอ่ะมันคือสร้อยคอรหรืออะไรไหนก็กดเลดี้ก่อนเลย,ๆๆเลยมึงใ้อะไรกลัวต้องใช่ฮะอุ้ยนี่มันสร้อยคอของเอ่อจุลกิวมีฮอคใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเป็นบอกว่าโหดมากเลยนะระดับรเรเจนนารีอะไรเงี้ย ฮ้ยโคตรเจ๋งไปเลยน้องชายขอบคุณมากเลยแม่นี่แหละฮะเอฟซีให้ของอน้องเทดเคียวให้พี่ได้ไหมถ้ามันเทดได้นะขอเคียวฟรีได้ไหมคนดูอ่ะมีใครอยากให้เคียวจอร์ดี้ฟรีไม่ได้มันเทดได้คอมเมนต์หน่อยเซนี่ระดับดีเจนารีเลยนะโอ้บวกซอสสิเปอร์เซ็นต์เลยนะะมาโคตรเท่ดูดิโว้ยสายคอรูปุบะคำ นี่ผมอุตสาวเผลพิษมาเลยนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้อีกแล้วว่าจะมาโชงไงผลตึงอะไรเนี่ยเออไม่ได้ชงนเลยไม่เงยยืนอยู่บนเรือเฉยเฮ้ยมึงจะเทียนหนึ่งหมดเลยวันเนี้ยบ้าหรือเปล่าโอ้ยกูว่าดวงกูในการเสกเจ้าทะเลมันไม่ดีแล้วละ่ะ ปิดด้วยตัวสุดท้ายตึงๆไปฮะเรียบร้อยครับมาดูกันฮะวันนี้เราจะอออินวันเลยหรือเปล่าแบบออเทียหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้โหประวัติศาสตร์โลกได้จานลึกไปอีกแล้วว่ามือเสกเจ้าทะเลยังไงให้ได้เทียหนึ่งั้งหมดเฮ้ยก like> ูเปียมากเลยกูไม่อยากเล่นเกมดีแล้วพอกันดีเจอกันใหม่พาร์ทหน้าทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจอรดีด้วยไม่อยู่แล้วโลกใบนี้ไปดีกว่า